นี่เราจะมาเล่นเกมบอลนะครับ มาแล้วโอ้ เสียงดังเกินเบาเสียงหน่อย อีกนิดนึง ไปอัพเกรดกันโอ้โหไม่มีตัวอะไรอัพเกรด ไปแข่งเลยแล้วกัน สีอะไรดีวะ เราใช้สีนี้ครับเขาใช้สีขาวเราใช้สีดำ เราเป็นอำนาจมืดครับเขาเป็นอำนาจขาวฝนตกเล็กน้อยนะครับ
Welcome to this cup game.
มีฝนตกไหม
Should be a close one, but neither team
เฮ้ย
want to go out at this stage.
ทำไมอากาศปิด
So we're off. Which way will this game go?
มาดิ
Nice tackle.
มาดิ
That's a bit cynical, really.
อ้าว จุดโทษเลยกรรมการจุดโทษ เลย
This is within range then.
เบอร์ 1ครับ อดีตโก
Great vision there. He shoots.
อดีตโก นะเฮ้ย
Keeper collects that one.
แล้วก็เดี๋ยวขอ เปลี่ยนตำแหน่งเบอร์ 1เป็น นี่ดีกว่า แล้วก็ใช้แผนไหนดี ดีแล้วกัน เบอร์ 1เป็นกัปตันโก ผู้รักษาประตูมายิงจุดโทษ เบอร์ 16เบอร์ 22เปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 5แล้วกัน มา สบาย
Intercepted.
ผู้รักษาประตูแล้วนะ
Safety first. Back to the goalkeeper.
ส่งไกลไปแล้วครับ สะอาด
Silva.
ดี ดี ดี
Takes the ball cleanly. Could be a bit slippery out there.
เอ้ยไปไหน โอ้โหจะส่งให้จะเบิ้ลให้ เบอร์ 22เซ็งแล้ว
Nice work there.
เบอร์อะไรเบอร์ 7ครับโอ้โห ยิงไปอย่างง่ายดายครับเบอร์ 7แล้วเบอร์ 7เฮ้ยเบอร์ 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 7เออ นอยิงสวยๆ ไปแล้วไปแล้ว กลับประตูแล้ว
Great opening goal there. Let's hope for more of the same.
เสียคืน ไอ้เจ้านี่
Superb challenge. Captain on the ball. Gets the shot.
โอ้ ตบมือให้เบอร์16ครับ เราต้องดูท่าเมื่อกี้ของเบอร์16ยิง ไม่ยิงธรรมดาครับ เอ้ยโอ้ ส่งมาแล้ว เบอร์16มาจากไหนมั้ง กลับหลังยิงด้วย
It's 2-0 now.
อีกใช่ แฮนเดอร์ไหม
Oh, he steps up to steal the ball. Can they create something?
เข้าอีกแล้ว ช่วงนี้เข้าบ่อยครับ ผมไม่เป็นไรเพื่อนด้วยชนะทำได้ดีแล้ว เลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปโยกหลบครับ ส่งไป ต้องดูภาพชัดเนาะ เบอร์อะไรเบอร์2ครับ เบอร์2ส่งให้เบอร์16ปึ๊บ ส่ง โน เฮ้ย เหมือน ต้องดูมา เหมือนโดนมือ
3-0 now.
ช่างเหอะยังไงแล้วก็เข้า
Alex.
มาอีกแล้วเหรอ
Nice tackle.
ไปแล้ว 4-0 เฮ้ย2ครับ เลี้ยงเดี่ยวครับ ทำลายผู้รักษาประตู
It's now 4-0.
เลี้ยง
Takes the ball cleanly. Challenge. Ronaldo. Ronaldo shoots. Oh, and it's
โอ้ยแก้ว5-0ยังไม่ถึง40เลย นาทีเลยโห ยังไม่ถึง40นาทียังไป 5-0ลงตรงตัว โดนจัง ใช้เข่าครับ
Great for one set of fans, not the other.
ดีมาก จะ ต้องไปไหน จะไปไหน
Pedri. Silva. Great challenge.
เอ๊ะ
Honda.
อะไร
Essien.
ครับ น่าจะเจอ กันสูง
Tackled by Alves. Ronaldo. And he's given possession. Nice opening
โอ้
the
อ่านดีครับ โกแล้วอ่านดีครับ คนรู้นะทำไง
Oh, he steps up to steal the ball.
คืน หลังโอ้โห แหลก
Played back to the goalkeeper. And there's the half-time whistle. Cracking play of football between these two teams.
มา ดีมาก
Let's hope the half-time period doesn't slow things down. So we're ready to go again for another
โอ้ย ง่ายได้จัง
Oh, nice tackle.
โอ้ ไม่ด
Free kick then.
ี ไม่ดี โอ้เจ็บ เจ็บ
Good stuff. He reads the game so well.
ปฐมพยาบาล ไม่ ทำงาน ทำงานโอ้โห อัปเกรดแล้วเหรอ อัปเกรดยังไงก็กากเหมือนเดิม
Ronaldo. Oh, good tackle by Alex.
อุ้ย ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย
Nice work there.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Honda.
เฮ้ย
Good challenge.
นิดเดียว
Xavi. Oh, nice finish there.
6-0โกแล้วครับ อยากเล่นโก
Who could have believed so many goals would happen in one game?
โอเค
Oh, nice tackle. Xavi. Can they make it count? Ronaldo, 3 goals from a player in top form.
7-0 จะถึง 10-0แล้ว
He's been prolific today.
เดี๋ยว ไปกันดู ได้ อย่า ส่งต่อครับ ส่งโอ้โหลูกนี้เหมือนจะไม่ได้แต่ได้ สวย
A bit one-sided here.
กัปตันทีมน่าจะยิงเนี่ย
Oh, nice tackle.
เกือบเลย
The keeper collects that one.
โอ้เกือบ
That's an optimistic effort. Back off the bar. Plays the long ball then. Essien. Pedri. Silva.
ซิลว่า โอ้โห
Saved by the keeper.
โรนัลโด
Alves. Strong challenge there.
โรนัลโด โรนัลโด โรนัลโด
Oh, great tackle. Silva. Well intercepted. Oh, he has a go. Strong challenge there. Essien. Good game here.
โอ้ 7-0 โอ้โหชนะครับ โอ้โห 7-0 อ้าว เฮ้ย What? What? โอ้โห 7-0 หายไปในพริบตา 7-0 หายไปไหนวะ โอ้ 7-0 เอ้ย ชนะ ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ